ไปเฮ้ย ไปเดี๋ยวแม่ตามกดไปเฮ้ย
อุ้ย เอาจังไดค่ะ ฮ้อนกาฮ้อน มาลูกหลานมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้บอกขึ้นมาขึ้นมา อ้วนมามามา มา เมื่อบ้านมีเงี้ยเนาะลูกมา เออเจ็บเกิบไม่พอน้ำ
เจ็บเจ็บ
อ้วนเจ็บมาอ้วน
เจ็บเจ็บเออเจ็บ
เก็บอ้วนเก็บ
ไปเฮ้ย เจ็บเจ็บไป ออกอ้วนออก เอา
มามามา
เฮ้ยไปเฮ้ย เฮ้ยไปไปเฮ้ย
มามา
ไปอุ้ย
มาอ้วนมา
ไปห่วงแม่อยู่เฮ้ย เฮ้ย แม่ก็ยันบ่ได้กินยาเนาะโอ้ย เฮ้ย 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 ไปเฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ เอาเจ็บ
พี่มาพี่รถเฮาอยู่พี่ไป มามา
เจ็บ
มาอ้วนมา มา เร็วเร็วเร็ว มา เร็ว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 
เร็วเร็วพอตามไปไปเฮ้ย ไป
มา ไปเร็วเด้อไปเร็วเด้อ
ที่มาครบคนมา
FC มาครบหรือยัง FC มาเมื่อเช้า300กว่าท่าน มาครบหรือยัง
มันไปจับปลาขอนนี่มันไม่ได้เลย
หลงยุทงยุทธาจับปลาขอนบ่ได้ได้มามากลับน้ำกัน ลูกชายสิกลับบ้านแล้ว คอยดูนะคะ ว่ากลับไปจะตกมันหรือเปล่า เพราะว่ามาที่นี่ไม่ค่อยตกมันเท่าไหร่ เพราะว่าไม่คุ้นกับสถานที่นะคะ มาทำไมพี่เดือนไปหาปลาขอนอยู่หันละกลับบ้านมาถึกเด้ มาทำไม มาเด้อมาเด้อพี่แต๋วอย่ามั่วไปงุ่ม มันสิบ่ทันขึ้นรถ ปลาหลายหลายปลาขอนเพิ่นว่า ไปน้องดาวขึ้นรถ ไปขึ้นรถลูกไป ไปหนึ่งสองสาม ไปขึ้นไป
ไปเฮ้ย ไปเฮ้ยไป เฮ้ยจะเล่นจะเล่นเฮ้ย ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปเฮ้ย เฮ้ยไปเฮ้ย เฮ้ยไปไปเฮ้ย ไปเฮ้ยไปบ้านไปบ้านเงี้ยเนาะเฮ้ย
ไปปะ
ไปเฮ้ย ไปเดี๋ยวแม่ตามกดไปเฮ้ย
อุ้ยขวัญกุ๊กกิ๊กลูกข่อยลูกข่อยขวัญกุ๊กกิ๊ก
ยังอีก
ลูกข่อยเลยสิย่านรถขวัญกุ๊กกิ๊ก
มาโอ้มันมึนดิ
ลูกข่อยมื่นเต็มเต็มเลย
มา
เออน้องขวัญก็นั่น
เดี๋ยวจับอยู่เหรอ
โอ้ย
มันมึนเด้เฮ้า
เบิ้งขาลูกน้ำ พร้อมสบายโพดบูจักลง
โอ้ โอ้โอ้ มันจะนั่งบ่ล่ะ โอ้
เบิ้งขากำพุ่นก้อนนั่น อยู่ข่อยยืนง่วงเลยมันคือเป็นแนวนี้
ขาหักจริง
นั่นขาขาดเลย มีลูกข่อยขาเลื่อนบักใหญ่เลย เอาแล้วครับพี่น้องเอ๋ย ตีเลื่อนเจ้าถึกด้าแท้
เอา มันมึนเนาะเยอะจะเลยเนาะมา มาโอ้มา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 ขึ้นมาขึ้นมา
ขวัญเอ๋ยขวัญมาลูก
ถอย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 
อู้เลียดออกลูกขาลูกข่อยเลย
ไปไปไป
ไปไปเดี๋ยวแม่ไปใส่ยาให้อยู่บ้าน
มามาไปมามาเฮ้ย
เอาเก็บค่อยๆลูกไป
เฮ้ย ไปเฮ้ย
ขึ้นดีๆลูกข่อยสิย่านบ่กล้าขึ้นได้บ่นี่
กับมือนั่นล่ะเฮ้ยมาไม่น้ำมามันมาโอ้มาเป็นทางมาไปมา มา เฮ้ย
ย่านเลย
มามามา
โอ้ขาลูกข่อยสั่นเลยไปไป
มาไปมา มามา มา มาเฮ้ยไปไปทางลูกไปทางเฮ้ย
ไปกลับบ้านไปใส่ยาเด้อลูกน้อยเด้อ
ไปเฮ้ย
ไปไปขึ้นมัน
ขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ย
เหยียบเจ้าเหยียบขาโตให้ลูก
เฮ้ย
เออเหยียบไว้
เฮ้ย
ไปลูกน้อยไปไปพอเหยียบให้แล้ว
มา เฮ้ย
ไปลูกน้อยไปเดี๋ยวแม่สตีพอเลิ่นให้บูภาษา
เฮ้ย
หมู่ลงมาเหยียบโตให้คน ตูลูกกูเฮ้ย
มันเบียงแม่มยังเราตัวนี้ก็ได้
เศร้าเด้อเศร้าออกมาเด้อ
เฮ้ย
โต๊ะนี่
บอมันสูงมัน
ไปลูกน้อยไปไปเข้าไปมันจะตก
ง่ายไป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 ยังไปยังเฮ้ย ไป
ไปขึ้นได้แล้วลูกขึ้นได้แล้ว
ไปเฮ้ย เฮ้ยเบี่ยงแล้วเฮ้ย ไป
ไปลูกน้อยไปไปแม่แป้งขึ้นน้ำโอ้ยเนาะ
เฮ้ย แล้วพูดถึงว่ามันเบี่ยงเนาะ เฮ้ยไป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 เดี๋ยวก็หายไป ไปไป ไปไปไป
เดี๋ยวหนูสิตีให้พี่นิสารัตน์ ใครบอกว่าเบิ่งงูลูกพี่นิสารัตน์ห้องไห้เลยตีเลย
ขอโทษครับขอโทษมันลื่นอ่ะมันพลิก บ้าเลยเนาะ
โต๊ะต้นที่มันตัวใหญ่ก็เอามานะคะแต่ว่ามันต่ำกว่าน้องดาวลงแล้วขึ้นลำบาก ก็เลยเอาโต๊ะตัวนี้มาด้วยน้องดาวขึ้นง่ายลงง่ายทีนี้มันเบามันกับภาพหมูอ้วนตีลังกาเลยค่ะหัวใจคอยหักมือโต
ไปไป
โตเกือบทับลูกข่อยว่าสั่น
ไป มามา มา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 เก็บ ไป
ค่ะเดี๋ยวหนูไปดูให้ค่ะ โอ้ยลูกข่อยขวัญเอ้ยขวัญมาเอิญเอาขวัญลูกในเท่า
เด้อคนเดียวไอ้ตรงไปเด้ออยู่ดีเนี่ย นักเลงนักเลงมันต้องเจอนักเลง
ต้องตีตาเลิ่นว่าสั่น
บ่เจ็บกับบ่หูคนว่า
แม่นค่ะโต๊ะตัวนี้หนูที่โยนถิ่มเลยหนูว่าใส่แล้ว หนูโยนถิ่มแต่ที่แหละพี่เดือน ถิ่มแต่แท้
มาเลยมา มา
ใจหายหมดเพิ่นมา ตัวอันใหญ่ก็อยู่เทิงรถนี่แหละค่ะ ตีตาเลิ่นเลยว่าสั่นเอาหัวแตกโลดเลือดออกเลย หล่นเลยขาลูกข่อยเขาเลิกบอ อ๋อนั่นลูกไม่จับอย่าไปจับอย่าไปจับจากเสพท่ายาเอา น้ำตาไหลเลยข่อยเพิ่น <laughs> บ่เป็นหยังดอกค่ะ
ถอยมาถอย
โอ้ยเนาะ หนูก็ตกใจคือกันนั่นล่ะ
ถอย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังยังกินอ้อยได้อยู่ เอาเอากล้องมา มามาเฮ้ย
เอาให้ FC เบิ่งแหน่ น่วงลูกชายเพิ่นเพิ่นให้น้ำลูกชายเพิ่นหรอก
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคนจริง มันต้องเจอทุกสถานการณ์ นักเลง ไม่เป็นไรครับ FC ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังกินอ้อยเคี้ยวชิวๆอยู่นู่น กินอ้อยได้แล้วครับโอ้ยโจโจโจโทษครับผม ไม่เป็นไร FC ไม่เป็นไรนิดเดียว เดี๋ยวก็หายครับเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวไปทายาให้ถล่นเฉยๆ <laughs>